สาวๆครับ
สุดยอดครับแม่ต้องดูด้วยครับเพราะว่าความแข็งแกร่งของบัวขาวนะผมบอกว่าถ้าใครต้านอยู่นี่ก็ถือว่าเก่งเลยครับแม่ค่อยๆเดินค่อยๆทำครับหาจังหวะฉายให้แฟนๆได้กรี๊ดเหมือนกันครับบัวขาวครับเอาละฮะโคตาเปิดเกมครับเปิดเกมแล้วทำได้หรือเปล่าครับนี่1 2 3 4แล้วเตะขวาไปครับมีกรี๊ดเล็กน้อยโอ้โหเตะซ้ายเตะซ้าย
โอ้โห โอ้โห นี่แค่ข้างซ้ายของพี่บัวขาวนะแม่โคตามมาไปชุดแต่ว่าบัวขาวโต้เน้นๆครับนานๆทีแต่ว่าแน่นๆครับมาดูแล้วครับสมัยที่บัวขาวเป็นแชมป์เกวันครั้งแรกครับปีนั้นปี 2000 โคตะยังไม่เกิดครับเป็นแชมป์ของโคตะเกิด2ปีเอาสลับขาเอาครับบัวขาวมา
โอ้มีขู่ครับ
ใจหายใจคว่ำ
ใจหายใจคว่ำนี่หมายถึงสาวๆนะครับโอ้นี่นะนี่ถ้าผมไปโกกหัวทองมากหน้าผมจะเป็นแบบนี้ไหม
ต้องลองครับต้องลองครับแม่แต่ตอนนี้ครับโคตาเองก็ออกมา footwork เหมือนกันครับเพราะว่าแม่ต้องโดนชุดใหญ่ของพี่บัวขาวเลยครับบัวขาวออกมาผ่อนเกมให้น้องครับแม่ดูครับเตะซ้ายไปทีนึงครับแม่เหมือนจะผ่อนเกมแล้วไม่ผ่อนครับเตะขวาไปทีนึงครับโคตา 1-2ยังไงจังหวะนี้ทำได้หรือเปล่าครับ
โอ้ โอ้ย เอา โอ้โหเน้นหมัดครับพี่บัวขาว โคตาเองนี่ตีกันเชียงครับชก เขาเรียกว่าเกมรับแล้วครับทางหนีครับ แต่ว่ามีอาวุธตอบโต้บัวขาวตลอดเหมือนกันครับเอาละครับเดินบ้าง ขยับเข้าไป
ก็ถือว่าพยายามอย่างเต็มที่แล้วครับทางด้านโคตะครับ เอาครับหมัดมาโอ้ยังต่อยไม่โดนครับแต่สายตานักชกวัย 40 ปีอย่างพี่บัวขาวนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ถูกต้องครับกับประสบการณ์ที่ต้องบอกว่าเกิน500ไฟแล้วนะครับบัวขาวครับเพราะฉะนั้นใครเจอเนี่ยไม่ใช่งานง่ายอย่างแน่นอนครับโอ้โหแล้วดูครับโชว์สายตาแล้วนะครับอายุขนาดนี้อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขครับดูครับ1
เอา
2 3 4ยังไง
โอ้โหชุดนี้ครับยังไงบัวขาวลุยเข้าไปแต่ว่าแม่มิวระพยายามจะโต้คืนครับสวนคืนไม่ยอมครับ ก่อนขึ้นเวทีนี้เขาบอกเขาจะเอาประสบการณ์ อาวุธระดับโลกของบัวขาวนะครับเก็บเป็นประสบการณ์ที่ดีของเขาครับ
เอาครับโอ้แต่ที่แน่ๆตอนนี้นี่ ถือว่ามีลุ้นเลยครับดันออกไปครับ บัวขาวเตะเจาะยางไว้ก่อนครับขยับต่อยหมัดมาไม่โดนครับโอ้โหดึงหลบแม่สายตาก็ดีจริงๆครับ
โอ้โห
เอาละครับ2ยกผ่านไปครับทุกคนบอกเอ็นดูในความตั้งใจครับแม่เปิดมาจระเข้ฟาดหางครับ back kick ทางด้านของโคตาครับบัวขาวเปิดเกมเหมือนเดิมครับเดินป้องกันตัวไว้ให้ดียกการ์ดสูงๆไว้ไม่ประมาทครับแล้วบอกต่อยท้องมาน้องต่อยมา
ดูครับบัวขาวลุยแล้วครับเดินโชว์แต่ว่าดูครับโคตาพยายามมีมาสวนขึ้นไปครับอ้าวไม่ยอมเหมือนกันครับ
ไปครับแลกกันเลยครับ ขยับครับทางด้านบัวขาวครับแม่พยายามที่จะมี footwork โชว์ครับ โอ้โหทางด้านโคตะนี่ก็ ถือว่าสู้ดีครับเอาแล้วโอ้
โอ ว่าทำร้ายจิตใจสาวๆนี่ครับทำไมทำกันแบบนี้
ลูกนี้ ต้องบอกว่าลูกนี้ประสบการณ์ของบัวขาวนะครับแต่ว่าชื่นชมความเป็นนักสู้ของโคตะครับไม่เกรงศักดิ์ศรีพี่บัวเลยครับ
โอ้โห
เดินโอ้โหแล้วโดนไป3แข้ง4แข้งแบบนี้
เอาสวนขึ้นไปเหมือนกันนี่ครับเจอแข้งระดับโลกเป็นยังไงครับ kotamiura แม่ถ้าเจ้าตัวไม่ได้ประสบปัญหานะครับในเรื่องของร่างกายที่เป็นไส้เลื่อนนี้ได้เป็นนักฟุตบอลทีมชาติไปแล้วนะครับโอ้ย้
โอ
โอ้ยโอ้ยเข้าเลย
โอ้โห
โอ้กรรม ชุมพล
โอ
ทนดูไม่ได้เลยครับโอ้โห
้ โอ้อาจารย์ครับโหดร้ายเหลือเกินครับโอ้
โอ้ ย
ย
โอ้ยอะไรกันโอ้โห
โอ
ดูโคตาม้องโอ้โหไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยนี่นะแบบนี้
โอ
ยัง้ไงไปแล้ว
นี่ดูครับเข่าบนเวทีแต่ไปเจ็บถึงรอบๆเวทีเลยครับโอ้โห
จะบอกว่าเจ็บไปทั้งโลกครับเข่าเมื่อสักครู่นี้ของพี่บัวขาวครับ โอ้โห เอา ดูนี่แหละครับนี่คือ RWS ราชดำเนิน World Series ครับ เวทีราชดำเนินยุคนี้เปลี่ยนไปแล้วครับนี่คือความเปลี่ยนไปของเวทีราชดำเนินครับ
อันนี้แม้ว่าจะไม่มีการตัดสินในคู่นี้ครับโอ้แต่ถือว่าใส่กันเต็มครับ
โอ้ย โอ้ยโอ้
เอาครับแลกกันเลยครับโอ้เข่า
อู้ อู้เอา โอ้โอ้
เอาครับโอ้ โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โยนเข่าครับ
โอ้ยไม่สงสารสาวๆเลยโอ้ย โอ้ยอย่าใจเย็นใจเย็นบัวขาวใจเย็นสงสารหน่อยสงสารหน่อยโอ้ย
โอ้ โอ้ เอาครับเอาครับแลกกันเลย
เอาแล้วบวกเข้าไปบวกเข้าไปโอ้
แลกกันเลย บวกกันโอ้
ไปโดนโดนไหมเสียบ
โอ้
มัด โอ้โห
โอ้โห
ดูครับ
ยังไงครับโอ
บัวขาว
้
ใจเย็นๆเรียบร้อย โอ้